สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ารวมใจ ไฮโซ ลม พัดตึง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 
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล เพราะว่าเขาได้แต่มองเธอตัวกลัวกล้ากล้า
สีฟ้าชนะแน่ค่ะ
เขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา
ท่านประธานกลุ่มครับวันนี้ไปไหนครับ ไปไปไหนครับ เป็นเบนซ์เป็นเบนซ์อยู่ไหน เอาไปไหนครับไปไหน
ไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉัน
นะครับข้างในหายใจไม่ออก
อยู่ตรงนี้
อ๋อ ชื่อชื่อพี่โดพี่โด ได้แล้ว
นี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดีๆ
ก็ได้มาทำกิจกรรมที่ จากมนรัตน์นะคะ ก็ได้ทำกิจกรรมมีความสนุกมากค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ได้มีความสามัคคี แล้วก็ happy มากค่ะ
ครับ PAS Camp Four ครับ ก็หลังจากที่ได้เล่นรู้สึกว่าเหนื่อยครับเหนื่อยแต่ว่าสนุกดีครับได้รับความสามัคคีครับ
เล่นเกมเป็นยังไงบ้าง
เหนื่อยมากค่ะเหนื่อยมาก
เราได้อะไรจากเกมนี้บ้างเนี่ย
ได้ความสามัคคีเล็กน้อย
สามัคคีเล็กน้อย ไหนได้เหงื่อด้วย
ได้ เอ ที พี
ฮะ
ว่าบันไดความสำเร็จ
ชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร
ไม่
ไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ เพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่ง ดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้
Action
ในกิจกรรมการแสดงของเรา
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หมู่บ้านงูจงอางจังหวัดขอนแก่นค่ะใช่แล้วค่ะ
พร้อมกับนักท่องเที่ยวทุกท่านให้การสนับสนุนหมู่บ้านงูจง
เป็นอย่างไรนะคะ
บริจาค
คนลุกคนลุกตามกันไปดูเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทางด้านนักแสดงของเราหากคนละเท่าไหร่เราไม่ได้ว่ากันนะคะ
ความรู้สึกดี
ที่สามเป็นอาจารย์อาจารย์ไม่รอช้า โอ้โหนี่เป็นทางลัดที่ยังเป็นที่ หนูจะมาเล่นดินแบบแบบ
ฟังดูก็จะรู้ ขอฉันขอดูแลเธอ เพราะเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่จะมีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ บอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้ เพราะฉันพร้อมจะเข้า ใจใส่ใจมากสิ่งดีๆ วันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดีๆ
ระวังหลังบนระวังหลังบน
สาวสวยกินกล้วยนะคะเห็นน้องๆหมดแล้ว เดินกันกินให้หมด เปลี่ยนใจฉันได้ ฉันไม่พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ว่าชีวิตฉันอยู่ตรงนี้นะก็รอไป บอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมว่าฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ แม้ว่าถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลาง ความรู้สึกดี
บ้านเข้าเบ้าตานะต่อ ตัวเลขที่ห้าคือตัวเลข แปดสิบหกดังนั้นสีนี้โดนพิฆาต
บอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟัง
ครับวันนี้ก็ทั้งเมื่อวานและวันนี้แหละทุกคนก็สนุกสนานนะครับก็คือ คือมาค่ายเราเนี่ยนอกจาก เรื่องของเนื้อหาในการเรียนแล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ที่เขาสรรสรรสร้างให้ทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็เต็มที่กับทุกทั้งสองวันนั่นแหละนะครับก็หลังจากนี้ไปพรุ่งนี้ก็เริ่มเรียนอย่างเข้มข้นแล้วเพราะว่าเหลือโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ทำให้เธอมั่นใจ แม้ ถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหน ฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทาง ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆคือความรู้สึกดีๆ